วันนี้ทำให้เราระลึกได้นะที่เรื่องแปลก ที่วัดดอยธรรมเจดีย์จังหวัดสกลนครนี้ เรื่องแปลกมาอยู่ที่นั่น เรื่องแปลกประหลาด มาปรากฏที่วัดดอยธรรมเจดีย์ทั้งนั้นแหละ แค่เวลาเกิดความมหัศจรรย์ในใจตัวเอง หนอมันสว่างจ้าไปหมดเลย ทั้งที่ อวิชชายังครอบหัวอยู่นะ เพราะเรายังไม่เคยเห็นที่เหนือนั่นใช่ไหมล่ะ ตอนเช้า ออกไปเดินจงกรมตั้งแต่สว่าง คือวันนั้น เป็นวันพระเช่นวันนี้วันพระ ท่านจะมาท่านอนุญาตให้ประชาชนเข้ามาใส่บาตรที่วัดได้เลยโดยพระไม่ต้องออกบิณฑบาต คือเขามา ขอร้องอย่างนั้น เมื่อพระท่านสมบุกสมบันตลอดมาบิณฑบาตตลอด พวกญาติโยมไม่มีได้แบ่งส่วนบ้างเลยวันพระวันเจ้าพระก็ต้องบิณฑบาตตลอด แล้วพวกประชาชนทั้งหลายเลยขอร้องว่าวันพระนั้นทุกวันพระเลย ขอให้ญาติโยมทั้งหลายได้มีโอกาสเข้ามาบิณฑบาตเข้ามาใส่บาตรพระ บน วัดดอยธรรมเจดีย์ทุกวันพระไปว่างั้นเพราะเขาจะได้มีส่วนบุญส่วนกุศลนะ ท่านจังมาท่านเห็นเหตุผลสมควรท่านก็เลย อนุญาตให้ เพราะฉะนั้นวันพระทุกวันพระเขาจึงมาใส่บาตรที่วัดดอยธรรมเจดีย์ โดยพระไม่ได้ไปแล้ววันนั้นถึงเวลาก็รับบิณฑบาต ที่บริเวณวัดเลย ไม่ต้องบิณฑบาตในหมู่บ้าน ก็วันนั้นแหละที่วันพระเหมือนกันนะ คือวันนั้นเป็นวันจะบิณฑบาตภายในวัดแหละ ก็พอดีกับเราอดอาหาร วันนั้นเป็นวันที่จะฉันจังหัน อดอาหาร มาแล้ววันนั้นเป็นวันที่กำหนดจะฉันจังหัน พอสว่าง แล้วก็ ออกจาก กุฏิกระทับเนี่ยพูดง่ายๆลงไปเดินโยกรม ทางโยกรม มันทางเรียบดีนะ อยู่ บนหลังเขาแต่มันอยู่ไหล่เขาอีกเล็กๆอีกนะ เดินนู่นไกล เดินสะดวกสะดวกเพราะเราเคยไปเดินเสมอวันนั้นลงจากที่พักออกมาแล้วก็เดิน เดินพูดให้มันเต็มหัวใจเดินชมความสว่างไสวภายในใจ เนี่ยมันก็อดไม่ได้นะ นั่นแหละเวลาจิตใจของเรามันสว่างเพียงขั้นนี้ก็เรียกว่าพออยู่พอกินจนเจ้าของตื่นเต้นว่า ถึงขนาดออกอุทานขึ้นมาเลยว่า โถจิตใจเราทำไมถึง สว่างไสวอัศจรรย์นักหนานา มองอยู่นี่จ้า หมดเลย มันว่างของมันจ้า นั่นทั้งที่ยังไม่ได้พ้นนะ เห็นไหมล่ะขนาดนั้นล่ะจิต ทรงอานุภาพความแปลกประหลาดอัศจรรย์ให้เจ้าของได้ชม นี่ก็ไม่ดีเหมือนกันพอเราชมเชยความแปลกประหลาดอัศจรรย์ของจิตที่สว่างไสว เต็มภูมิของจิตในขั้นนั้นแล้ว หยุดลงปั๊บตอนนี้นะ อันนี้เรียกว่าธรรม คือธรรมเกิดกิเลสเกิดในหัวใจของผู้บำเพ็ญเกิดได้ทั้งสอง ถ้ากิเลสเกิดจะเป็นสิ่งขัดข้องสิ่งขัดข้องกีดขวาง ถ้าธรรมเกิดเปิดโลกออก หรือติดขัดตรงไหนธรรมเกิดปั๊บบอกอุบายปั๊บแก้ปึงทะลุนี่เรียกว่าธรรมเกิด ในวันนั้นก็รำพึงความอัศจรรย์นี่แหละ ว่าโถจิตใจเราทำไมถึงอัศจรรย์นักหนานะวะ ภูเขาทั้งลูกนี่มันเหมือนไม่มีภูเขา ครอบไปด้วยความสว่างไสวหมดเลย อัศจรรย์ พออันนี้พอความรำพึงนี่สงบเงียบลงไปสักประเดี๋ยวขึ้นนะ นี่เรียกว่าธรรมเกิด เราไม่ลืมนะ ผุดขึ้นมาเนี่ย ถ้ามีจุดมีต่อมแห่งผู้รู้อยู่ที่ไหน นั่นแหละคือตัวภพว่ะ โอ้ยธรรมนี่บอกจะแจ้งทีเดียว 100% นะ เวลามันผ่านไปมันถึงมารู้ มันขอทำไมบอกชัดเจนนะไอ้แหมนี่เรามันก็โง่จะมาทำให้ย้อนหลังไปคิดถึงพ่อแม่ครูอาจารย์มั่น ถ้าสมมุติว่าท่านยังมีชีวิตอยู่นะ นำ ธรรมที่ปรากฏขึ้นจริงเราไปเล่าถวายท่านปั๊บท่านจะเปี้ยงลงขนาดนั้นแล้วขาดจะบั้นลงเลยเรานะมันจะผ่านได้ในขณะนั้นเลย คือจุดหรือต่ำนั้นเป็นไวยพจน์ของการใช้แทนกันได้จะว่าจุดก็ได้ว่าต่ำก็ได้ของผู้รู้ ถ้ามีจุดมีต่ำแห่งผู้รู้อยู่ที่ไหนนั่นแหละคือตัวภพตัวภพคือตัวนั่นเองพูดง่ายๆว่างนี่แหละ แต่เรา ก็สิ่งไม่เคยรู้ไม่เคยเห็น เลยงงไปนะ ตุ่มอะไร ต่ำอะไรนะเมื่อไปงั้นนะเลยงง นี่แหละจึงได้แบก ปัญหาข้อนี้ไปภูเขา ขึ้นไปทาง อำเภอท่าบ้านผือศรีเชียงใหม่ท่าบ่อเข้าไปอยู่คนเดียวในป่า แล้วกลับมาอีกนั่นนะ นี่เป็นขึ้นในตอนเดือน 3 นี่คือว่ามีจุดมีต่ำของผู้รู้ เดือน 3พอเผาศพพ่อแม่ครูอาจารย์มั่นแล้วก็ขึ้นเขา ลูกอีก ปัญหาเกิดขึ้นแล้วก็ลงจากเขานี่แก้ปัญหาไม่ได้นะไปนู่น แล้วก็การกลับมาอีกนะตอนเดือน 6กลับมาอีกนะ ปัญหามักจะมีอยู่ที่วัดดอยธรรมเจดีย์ทำให้เรา ประจักษ์ใจหรือประทับใจตลอดนะ ถ้าในเล่าให้พ่อแม่ครูอาจารย์ฟังในเวลาท่านมีชีวิตท่านก็นั่นแหละ ต่อมผู้รู้คือผู้รู้ที่เด่นเด่นอยู่นั่นนะว่า นั่นแหละคือตัวคนทีเดียวนะมันจะเห็นโทษปั๊บแล้วฟาดวิขาดสะบั้นในขณะนั้นเลยนะ นี่เราจึงเสียดายนี่แหละการขาดครูขาดอาจารย์เป็นของเล่นเมื่อไหร่ อย่างน้อยก็เนิ่นช้า จากนี้ไปถึง ไปนู่นกลับมาก็เป็นเวลา3 เดือน มันถึงมา ปล่อยกันลงได้ที่จุดนั้นแหละเนี่ยไปจุดเก่านั่นแหละ แบกไปนู่นก็แบกลงไม่ได้กลับมากับ ถึงมาภูเขาอยู่นี่อีกมา เนี่ยมันแปลกอยู่นะ เฮ้ยเวลา มันเกินขึ้นแล้ว มันก็กังวลอยู่นั่นแหละ มันไม่ได้มาสะดุดเอาจุดที่ว่าจุดคือผู้รู้ที่เด่นอยู่ตลอดเวลานั่นนะที่แหละความเด่นอันนี้แหละออกเป็นแสงสว่าง ความรู้ที่เด่นนี่มันออกเป็นแสงสว่าง ตัวของมันเองมันมืดอยู่ในตัวของมันมันไม่รู้ตัวนั่น มันมืดอยู่กองนี้แหละแล้วมันส่งแสงสว่างออกไปให้เจ้าของอัศจรรย์ ตัวมืดมันหลอกอยู่นี่มันไม่เห็นมันสิเวลามันย้อนกลับมารู้นี่ก็นี่ขาดสว่างลงไปนี่จ้าไปหมดเลยมันเห็นไหมจุดนี้ก็ไม่มี จุดต่อมอย่างผู้รู้ เหล่านี้ไม่มี ขาดสะบั้นไปหมดเลย มันถึงได้มารู้อีกทีหนึ่งที่นี่นะ อ๋อนี่ก็หลอกลวงเราอย่างอัศจรรย์จึงได้เห็นความ อะไร ลึกลับ ละเอียดแหลมคมของอวิชชาคือตัวนี้เองตัวอวิชชานั่นเห็นไหมล่ะ เราไม่รู้มาชมเชยอวิชชาว่าเป็นของอัศจรรย์กันพอนี้ ขาดสะบั้นลงไปขึงเนี่ยตัวจุดผู้รู้ผู้เด่นนี่หายไปหมดนี่มีแต่ความสว่างสว่างออกจากธรรมชาติแท้ที่นี่ไม่สว่างออกจากจุดนี้นะจุดนี้พังลงไปแล้วความสว่างที่เป็นพื้นฐานสำคัญอันใหญ่หลวงเลือดใจจันทร์ล้นโลกล้นสารมันอยู่ใต้พื้นอันนี้ซึ่งมันครอบเอาไว้ พออันนี้พังไปนั้นความสว่างนี่มันยิ่งเอาอีกแล้วที่นี่นะ นี่เทียบไม่ได้เลย เรียกว่าเทียบอะไรไม่ได้มันนอกก็เสียทุกอย่าง ครอบเขาว่าโลกธาตุก็เอาโลกธาตุไว้จะครอบเลย ถ้ามันมีครอบก็เรียกว่าไม่มีขอบมีเขตเลยสมมุติไปแล้ว ลองทำให้เราระลึก ถึงวัดดอยธรรมเจดีย์ มีสะดุดสำคัญที่อะไรไปสะดุดที่นั่นเป็นที่นั่นนะเวลาไปปลดปล่อยกันก็ปล่อยที่นั่นนะ เวลาติดปัญหาก็ติดที่นั่น เลยไม่ลืมนะเรา มีเรื่องพูดถึงเรื่องวัดดอยธรรมเจดีย์ ทีนี้ก็เมื่อเช้านี้ก็มาเห็นนะมันยับขึ้นมาเรื่อยๆแล้วเห็นอาหารเหลือเฟืออย่างนี้นะ มันยับขึ้นมาเรื่อยยับขึ้นมาก็รับทราบแล้วก็ผ่านไปผ่านไป ไม่ถือว่าเป็นอารมณ์ละ อาหารมากๆกับเวลาเราปฏิบัติ ทุกจนข้นแค้นเข้าใจไหม หาจะอะไรจะอยู่จะกินก็ไม่มี นี่เวลานี้ล้นพ้นล้นพ้นอาหารหวานข้าว มันก็วิ่งใส่กัน วิ่งใส่กันกับความทุกข์ จน ข้นแค้นของเราในขณะที่ขึ้นเวทีฟาดกับกิเลสนะ นี่ก็มาระลึกได้นี่เคยเล่าให้ผู้กำกับฟัง อันนี้ถ้าท่านอันไหนมันมาติดใจแล้วมันก็ไม่ลืมนะ เพราะนั้นก็ลงจากภูเขา วันนั้นก็เป็นวัน ลงฉันทหารเหมือนกันนะไม่ได้ฉันทุกวัน ลงออกจาก ถ้ำนู่นแล้วก็ลงเดินมา แล้วที่นี่ เขาย้ายบ้านมาจากทางโน้นทางทิศเหนือบ้านเขาเขาชื่อว่าบ้านอะไรนะ เขามีไร่มีนาอยู่ทางแถวนี้เขาเลยจะย้ายบ้านนะพวกที่มีไร่นาอยู่ทางแถวนี้เขาก็ย้ายบ้านออกมามาตั้งทัพ อยู่ข้างทางทางที่จะไปบ้านเขาทางไปบ้านก็ทางเป็นด่านนั่นแหละจากภูเขาลงไป เป็นทางพอหลวมตัวไป ถ้าเป็นตอนเช้าๆมีน้ำค้างแล้วมันจะเลอะจีวรเหมือนกันนะเนี่ย แต่ระวังระวัง นี่พอตอนเช้าก็ออกบิณฑบาต พอดีบ้านนี้เขากำลังยกครอบครัวเขามาจากบ้านใหญ่เขาจะมาตั้งบ้านแถวนั้นเขาจะกำลังมาวางของอะไรเกลื่อนกลนหมดนะ อยู่สองภาคทางนะเนี่ยภาคทาง เขาก็บิณฑบาตบิณฑบาตก็เขาแล้วนุ่มมีตอนนั้นมี5หลังคาเรือนถ้าจะไม่ผิดนะ คือเขาตั้งเป็นทัพเอาไว้คือระยะนั้นเขาจะปลูกบ้านที่นั่นระยะนี้จะปลูกบ้านที่นี่อะไรเขาก็สร้างเป็นระยะระยะ แล้วก็ไปบิณฑบาตสุดบ้านเขา เขาใส่บาตร แล้วก็กลับออกมา พอออกมาบ้านสุดท้ายเดียวเวลาออกมาเป็นบ้านสุดท้ายออกมา มีตาคนหนึ่งแก อยู่กับลูกแก อยู่ข้างทางใกล้ๆอย่างนี้แหละเนี่ยทางไปนี่เขามาตั้งทัพที่นั่นเขาเอาของมาวางไว้ข้างๆทาง เขายังไม่มีอะไรแหละตั้งแต่พวกอะไร ปลำปลำเขาก็ยังไม่ได้ตั้งนะเขาเพิ่งมา แล้วมาแล้วอยู่ๆละอีตาคนนี้แหละเป็นแกลูกแกใส่บาตร แกก็ยืนดูอยู่ ให้ลูกแกใส่บาตรแกก็ยืนพอแก ใส่บาตรเราเสร็จแล้วแกก็ปุ๊บปั๊บออกมาไหนขอดูบาตรหน่อยแกว่างั้นนะ แกขอดูบาตรแกก็มาจับบาตรเราเปิดแล้วก็เปิดฝาบาตรให้ดูว้ายขึ้นเลยร้องอย่างรุนแรงเลยนะไม่มีอะไรเลยมีข้าวสองสามปั้นก็ว่างั้นนะ ท่านจะฉันอะไรเนี่ยเอาสูรีบรีบสูรีบรีบว่างั้นนะเขาบอกลูกกันละสูรีบรีบเอาตำพริกว่างั้นนะตำพริกนิมนต์รอก่อน <laughs> เราก็เลยยืนรอเนี่ยถ้ามันติดใจแล้วมันก็ไม่ลืมนะ นิมนต์รอก่อนว่างั้นนะ แกก็บังคับ อย่างรีบด่วนเอาสูตำสูตำแล้วเอาพริกมาเอาอะไรมา แล้วเอาปลาร้ามาปลาร้าเขาก็ตั้งไหปลาร้าก็อยู่นั่นเขาเอากระทับพีลงไปตักเอาน้ำปลาร้าเลยมาเทใส่ครกตำก็ปลาร้าก็เป็นปลาร้าดิบใช่ไหมล่ะ นี่ก็ตำปึ้งปังปึ้งปังปังเสร็จแล้วก็หาใบไม้มาแกก็วิ่งเด็กก็วิ่งบ้างนะช่วยกันอย่างรีบด่วนเพราะนิมนต์เรารอ พอเสร็จแล้วแกก็ห่อมาพอวางกึกเนี่ยพอเปิดเราเปิดพระบาทแกก็วางกึก อย่างนี้ยังคอยชั่วหน่อยแกว่างั้นนะ นี่ไม่มีอะไรเลยมีแต่ข้าวเปล่า มันจะกินได้ลงคอเหรอแกว่างั้นอันนี้ก็ค่อยชั่วหน่อยวะแกดีใจภูมิใจเราก็เอาความภูมิใจของแกนะไม่ได้บอกว่าอันนี้มันดิบมันอะไรเราไม่พูดแหละคือเอาน้ำใจแกเรารับแล้วเราก็ไปเราก็เห็นอยู่ก็ไม่เปิดกระทั่งห่อก็มันเห็นอยู่นี่ เอาทัพพีไปตักปลาร้าดิบนั่นน่ะมาตำใส่ครก แล้วตักออกมาใส่ห่อห่อให้เราก็เห็นอยู่ก็ไม่เปิดอะไรพอแล้วก็หยิบออกวางไว้ โน่นเวลาฉันแล้วก็ข้าวมันจะเหลือเล็กน้อยก็เอานี่กับอันนี้ไป <coughs> กระแตจะกินหรือไม่กินช่างหัวมันแล้ววะไปแบ่งให้กระแตไปวางไว้วางไว้ <coughs> สูจะกินก็กินหรือไม่กินก็แล้วแต่สูเถอะวะ อยู่บนภูเขา อันนี้ก็ไม่ลืมนะไม่ลืมจนกระทั่งบัดนี้ นี่เวลา มันจนตรอกจนมุมมันเป็นอย่างนั้นเป็นประจำสำหรับเราเองเป็นประจำแต่ไม่เคยถือเป็นอารมณ์เพราะเราหาอย่างนั้นนี่นะ ที่ไหน สมบูรณ์พูนผลไม่อยู่ ไปบ้านไหนที่มีผู้คนเข้ามาเกี่ยวข้องสมมติว่าเราไปพักอยู่นอกบ้านเขานี่เขาออกมาแล้ว ออกมาบางทีก็ยกขบวนกันออกมาเฮ้ยบ้านนี้ไม่เป็นท่าแล้วนั่นนะ คือเขามาเกี่ยวข้องกับเรานี่เราจะไม่ได้ภาวนา เรื่องอาหารการกินแล้วไม่เคยถือ มาเป็นข้อข้องใจสุดอะไรแล้วนะ คนไม่กวนนะเป็นจุดที่เราต้องไป ถ้าบ้านไหนมีคนมาหาเรามากนี่เราจะไม่อยู่แล้วหาอุบายผ่านไปจนได้นั่นแหละ ถ้าบ้านไหนก็ไม่สนใจเลยดูสถานที่บำเพ็ญภาวนาสะดวกสบายน้ำท่าเป็นสำคัญมากสำหรับพระกรรมฐาน ที่เหลือจะอดอยากขาดแคลนน้ำอดไม่ได้นะ ลองให้มีน้ำ พักอยู่อย่างนั้นแล้วมันก็เป็นอย่างนี้เป็นประจำประจำว่าไงคือพอยังชีวิตให้เป็นไป แต่จิตมันอยู่กับธรรมกับธรรมกับธรรมล้วนๆล้วนๆเนี่ย ถึงจะไปเห็นอีตาคนนี้แหละเราถึงระลึกได้ไม่ลืมนะโอ้แกดีใจซะจนมันก็อย่างนี้ใครชั่วหน่อย นี่ไปฉันแต่ข้าวเปล่ามันจะฉันได้ลงคอเหรอเดี๋ยวว่า เราก็เอาไป เราก็ไม่ลืม นี่เราพูดถึงเรื่องความอดอยาก มาพูดให้คนฟังนี่ไม่อยากมีใครเชื่อนะ แต่เรานี่มันเชื่อในการทำของเราและนิสัยของเราถ้าว่าอะไรมันจริงไปเลยทุกอย่างนี่มุ่งต่อทำอย่างยิ่งสิ่งเหล่านั้นมายุ่งไม่ได้เลย ขอให้ได้ทำอย่างสมใจสมใจนี่เป็นจุดมุ่งหมายมันจึงพุ่งพุ่งกับธรรม อดอยากขาดแคลนอะไรก็ช่างขอให้ทำสะดวกสบายภายในใจเกี่ยวกับการบำเพ็ญเราเป็นที่พอใจมันเป็นอย่างนั้นนะ เพราะงั้นมันถึงทุกข์ยากลำบากตลอดมาตลอดมา นี่เวลามาเห็นอาหารเหลือเฟืออย่างนี้มันอดไม่ได้นะแยบแยบเช่นผักกระโดนผักอะไรเหล่านี้นะผักอยู่บนภูเขา พวกผักแว่นผักอะไรบางทีไปพักอยู่บนภูเขามันมีผักอันนี้มันอยู่เกิดอยู่กับน้ำคำน้ำซับน้ำซึมพวกผักแว่นผักโหระพาเรา เขาเด็ดอันนั้นมาใส่บาตรทีละยอดสองยอดพอ ถ้าวันไหนมีกับถ้าวันไหนมีกับก็บอกเขาไม่ต้องเลยคือมันไม่มีกับจะไปกินกับอะไรข้าวเปล่าเข้าใจไหมบอกวันนี้ไม่ต้องบอกเท่านั้นแหละไม่ได้บอกว่ากับมีมีนะไม่ให้กระเทือนใจใครก็เราทำเพื่อเราต่างหากเอาละวันนี้ไม่จำเป็นผักความจริงมันไม่มี <laughs> มันไม่มีน้ำพริก <laughs> มันบอกแต่เพียงว่าวันนี้ผักไม่จำเป็น คือมันมีแต่ข้าวเปล่า <laughs> ไอ้นั้นเขามาเขาก็มาตามภาษาของเขาคนป่าถ้าเผื่อว่าเขามานะ ถ้าเขาไม่มาก็ส่วนมากไม่มาแล้วจะมาอะไรบิณฑบาตนั้นเท่านี้เท่านี้ ฉันข้าวเปล่ามันจะฉันได้สักกี่คำจากนั้นเศษเหลือก็ไปวางไว้ให้กระแตตามทางเขาก็มากินกับเราเขาก็กินข้าวเปล่าเนี่ย <laughs> นี่พูดถึงเรื่องความลำบากลำบนเรื่องอาหารการกินนี่เป็นพื้นฐานของเรามาเลยนะ ไม่เคยสมบูรณ์พูนผลแหละ มีเรื่องมีนั่นมีแต่ว่ามีเพียงเล็กน้อยเล็กน้อยเพราะเราไม่เสาะหามัน เราเสาะหาธรรมมากกว่าธรรมต้องเกิดในที่แล้งแค้นกันดารเราก็ไปหาที่นั่นแหละ มันจึงเป็นพื้นฐานมาตลอดในที่เรามาเห็นอาหารการกิน เหลือเฟือเหลือเฟือไปที่ไหนเหลือเฟือตีกระจายหมดทั่วประเทศไทยเราอยากจะพูดว่าประเทศไทยวัดไหนยังสู้วัดเราไม่ได้เรื่องอาหารว่าอย่างนี้เลยนะเพราะเราเที่ยว ก็ทั่วเมืองไทยเนี่ย วัดลาดวัดหลวงวัดใหญ่วัดเล็กเราไปหมดเราเห็นหมดนี่นะ จนกระทั่งมาเห็นในวัดของเรานั่นเหลือเฟือมันก็คิดถึง ห่อปลาร้าไม่ได้ละ ห่อปลาร้าดิบ <laughs> มันอดชีพไม่ได้ นี่เราความอุตสาห์พยายามความบึกบืนนี้เราบึกบืนจริงๆนะ เรียกว่าไม่มีเปอร์เซ็นต์ใดที่จะเหลือตกค้างอยู่เพื่อจะยึดหน่วงเราไว้ในวัฏฏะนะมีแต่พุ่งด้วยกันหมดเลย จะอดจะอิ่มพุ่งพุ่งเพื่อมรรคผลนิพพานเพื่อความเป็นพระอรหันต์เท่านั้นเท่านั้นเท่านั้นตลอดเพราะว่ามันถึงเด็ดที่ทุกอย่างเด็ดหมดนะถ้าลงหัวใจได้พุ่งต่อทำอันเด็ดแล้วต้องเด็ดไปด้วยกันหมดความเป็นความตายไม่ได้สนใจล่ะที่ไอ้นั่งภาวนาจนก้นแตกก้นแตกใครมีที่ไหนวะบางที่นะนี่มันยังไม่สนใจนั่นน่ะ ถ้าพ่อแม่ครูอาจารย์ไม่มา กระตุกเอาไว้มันจะเอาอีกนั่นน่ะ เพราะก้นแตกไม่ได้บอกท่านนี้นะ บอกแต่เรื่องภาวนาวันไหนลงตลอดรุ่งวันนั้นเอาธรรมจรรย์มา ถ <clears throat> วายท่านเสียงเปี้ยงเปี้ยงเลย ระหว่างแชมเปี้ยนลูกศิษย์กับอาจารย์ต่อยกัน <laughs> ก็มันรู้ของมันมันอาถรรพ์นี่วะ มีแต่อย่างนั้นขึ้นวันไหนวันไหน นี่มันหลายคืนต่อหลายคืนนั่งตลอดรุ่งเว้น2 คืนบ้าง3 คืนบ้างนั่งตลอดรุ่งเว้นคืนหนึ่งบ้างก็มี2 คืนกับ3 คืนละส่วนมาก นั่งตลอดรุ่งมัน9 คืน10 คืนนะบ้างเป็นแต่เพียงว่าไม่ติดกันเท่านั้นเอง นั่งไปนาน <coughs> มันก้นมันก็แตกแล้วเสีย นั่งทีแรกออกร้อนหมดแล้วก้นเราเหมือนไฟลนแล้วเหมือนไฟเผา มันไม่แตกพอคืนที่สองมามันก็พอง ต่อจากนั้นจากพองแล้วมันก็แตกจากแตกแล้วมันก็เลอะเลอะก็ไม่สนใจ ถ้ากิเลสไม่พังซะก่อนนั่นเห็นไหมจิตมันอยู่กับกิเลส เวลาขึ้นไปที่ จะได้หยุดชะงักหรือหยุดมาเลยก็พอขึ้นไปนั่งปั๊บท่านรู้แล้วว่าวันนี้จะมาพูดอะไรธรรมะ ท่านก็เปี้ยงออกมาเลย เฮ้ยเราไม่ลืมนะ พอนั่งปั๊บกราบลงนะกิเลสมันไม่ได้อยู่ที่ใจไม่อยู่ที่กายนะแต่ว่า มันอยู่ที่ใจนะว่างั้นนะขึ้นอย่างเปี้ยงเปี้ยงนะ กิเลสมันไม่ได้อยู่ที่กายนะมันอยู่ที่ใจนะ ท่านว่าอย่างนั้น ก็คือว่าเราทรมานกายเรามาก จนถึงร่างกายถึงเป็นขนาดนั้นท่านก็รู้เองถึงไม่บอกว่าก้นแตกท่านก็รู้ นั่งตลอดรุ่งมันของเล่นเมื่อไหร่เมื่อไหร่วะ บอกว่ากิเลสมันไม่อยู่ที่กายมันอยู่ที่ใจนะว่า จากนั้นก็ยกม้ามา ม้าตัวที่คึกคะนองผาดโผนโจรทะยานมากนายสารถีเขาฝึกม้าเขาจะฝึกอย่างหนักเขาว่างั้นไม่ท่านว่างั้นนะไม่ควรกินหญ้าไม่ให้กินไม่ควรกินน้ำไม่กินตัดขาดหมดเรื่องอาหารการกินไม่ให้มันกินเลยไม่จะฝึกทรมานอย่างเดียวเอาอย่างเต็มเหนียวนะ จนกว่าว่าม้าเนี่ยมันค่อยลดพยศลงไปแล้วการฝึกทรมานเขาก็ค่อยลดลงตามส่วนตามส่วนจนถึงขั้น <coughs> ม้าทำการทำงานได้ตามที่ฝึกสอนเรียบร้อยแล้วการฝึกทรมานก็หมดปัญหาไปท่านพูดเพียงเท่านี้นะ แต่อันนี้เราก็เรียนมาแล้วอันนี้ก็มีในคัมภีร์เนี่ยพอท่านว่างั้นเราก็เห็นแล้ว ถ้าไม่ย้อนเข้ามาเรายังเสียดายนะเราพูดจริงๆเป็นเสียดายคือขาดน้ำหนักพูดง่ายๆว่าคำว่าเสียดายคือขาดน้ำหนักท่านเกี่ยวสอนเรายกม้ามาเปรียบเทียบ ม้าเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นเวลา ม้าฝึกได้พอสมควรแล้วเขาก็ ปล่อยให้กินหญ้ากินน้ำธรรมดาทำงานธรรมดานะเขาไม่ได้ฝึกแบบนั้นท่านก็พูดเพียงเท่านั้น แต่ที่เสียดายคือว่าท่านไม่ย้อนกลับมาว่าไอ้หมาตัวนี้มันฝึกแบบไหนน่ะอยากให้ท่านว่าอย่างนั้นนะมันถึงจะถึงใจนะนี่ท่านก็ไม่ว่าเสียท่านพูดอย่างนั้นเราก็ยึดออกมาปฏิบัติตั้งแต่วันนั้นมาเราก็ไม่เคยนั่งตลอดรุ่งนะเนี่ยเห็นไหม จิตนี่มันเป็นอย่างนั้นนะท่านลงจริงๆนี่ถ้าว่าท่านไม่มากระตุกมันจะเอาอีกนั่นนะมันจะเลอะไปไหนก็เลอะท่านถ้ากิเลสไม่พัง แต่นี่ท่านใส่จะเปี้ยงเดียวเท่านั้นนั่นเห็นไหมความรู้จักประมาณครูบาอาจารย์ที่ฝึกฝนทรมาน ท่านรู้จักประมาณของท่าน ใส่เปี้ยงในตนที่มันผาดโผนมากนี่ให้อยู่ในความพอดีเมื่อจิตฝึกฝนทรมานพอเป็นพอไปมีหลักมีเกณฑ์บ้างแล้วการฝึกตัวในทางร่างกายก็ควรจะพดหย่อนผ่อนผันไปตามกันความหมายก็ว่างั้นแต่ถ้าไม่ได้บอกมากครับเข้าใจทันที นั่นครูบาอาจารย์เป็นของเล่นมาหลาย เราไม่ลืมท่านใส่จุดไหนนี่โอ้ ไม่มีผิดแม็กเปอร์เซ็นต์เดียวนะเปี้ยงลงตรงไหนนี่ 100% ถูกต้องถูกต้องอย่างที่ว่าม้านี่เหมือนกัน ท่านใส่เปี้ยงเดียวดังนั้นมาเราก็ไม่เคยนั่งตลอดรุ่งนะไม่เคย นะเรียกว่าลงแล้วนะลงใจแล้วที่นี่พักละอันนั้นนะแต่ทางฝึกทรมานทางด้านจิตใจเนี่ยไม่มีพักอันนี้ท่านบอกเรื่องร่างกายต่างหากนี่นะเนี่ย เราก็พักซะหนักแบบนั้น แล้วก็หนักแบบอื่นเพื่อแก้กิเลสตัณหา นี่แหละครูบาอาจารย์จะเป็นของสำคัญมาก หลวงปู่มั่นเราพูดเราไม่ได้ยกหรือไม่เหยียบย่ำทำลายครูบาอาจารย์ใดทั่วประเทศไทย แล้วที่นี่เลยมีพ่อแม่ครูอาจารย์มั่นเท่านั้นเป็นยอดสุด นั่งอยู่บนหัวใจเรา สุดยอดหัวใจเลยนั่งอยู่บนหัวใจเลย เทิดทูนสุดขีดไม่มีอะไรเหลือที่จะเป็นความเสียดายในการยกถวายท่านเลยหมดชีวิตจิตใจยกถวายหมดเลยท่านบอกสมมติว่าท่านว่านะมหาองค์นี้มันโง่นักหนามันอยู่ให้หนักโลกทำไมตายซะดีกว่านะ ท่านสมมติว่าท่านว่างั้นจะเอาเมื่อไหร่นั่นเห็นไหมเอาด้วยเอาเดี๋ยวนี้เลยนั่นคือลงแล้วทุกอย่างนั่น เนี่ยจิตถ้ามันได้ลงมันลงอย่างนั้นถ้าไม่ลงไม่ลงนั่นนี่ไม่เหมือนใครนะ คือจริงจังทุกอย่าง การโต้ตอบ กับท่านถึงขนาดที่ว่าแชมเปี้ยนฟัดกันนั่นก็คือว่าเราก็ความรู้ของเราก็เข้าใจว่ามันถูกนี่ก็ซัดกันกับท่านท่านก็ใส่เปี้ยงเปี้ยงมานั่นว่าพอถูกตรงไหนเราก็หมอบหมอบตรงไหนมันยังอยู่ซัดอีกอย่างนั้นแหละจนกระทั่งหมดไม้หมดมือแล้วก็นอนหงายเลยแผ่สองกระหลึงเรียกว่าหงายหมากราบท่านลาบไปอีกมาเอาอีกอยู่งั้นแหละ การถามพูดอย่างนั้นมันไม่มีทิฏฐิมานะเรื่องบางแพ้วนะอย่ามายุ่งเลยเข้าใจไหมหาเหตุหาผล เมื่อเรายังมีอะไรข้องใจเราไม่สนิทใจเราจะไปกราบเรียนใครไม่ครูบาอาจารย์ซึ่งเป็นที่ลงใจเราเท่านี้ มันยังตรงไหนมันก็ซัดกันตรงนั้นพอตอนเปี้ยงมาในป้าขาดปุ๊บยอมตรงไหนยังอีกเอาอีกอยู่งั้นนะจนกระทั่งหมดแล้วหมอบเล่าลง <laughs> อย่างนั้น เราถึงได้ กราบราบที่กับพ่อแม่ครูอาจารย์มั่นเนี่ยครูบาอาจารย์เนี่ยโอ้โหสำคัญมากทีเดียวนะ เคลื่อนไปไม่ได้เลย ต้องให้เป็นตามนั้นตามนั้นเลย เพราะท่านแม่นยำไปผ่านไปหมด นี่พูดถึงเรื่องการภาวนา เราจึงอยากให้พี่น้องชาวไทยเราได้มองดูหัวใจบ้าง ความเลิศเลอจริงๆอยู่ที่หัวใจนะ เวลานี้พวกมูดพวกคูดคือกิเลสตัณหาประเภทต่างๆมันพอกพูนหัวใจจนมองหาหัวใจไม่เห็น เห็นแต่พวกมูดพวกคูดมันพาดีดพาดิ้น ให้ลื่นเริงบันเทิง ให้โลภให้ทะเยอทะยานดีดดิ้นไม่มีแต่กองมูดกองคูดแสดง เปลวของมันออกไปให้เหม็นคลุ้งทั่วบ้านทั่วเมืองด้วยกองทุกข์นั่นเอง ไม่ใช่ด้วยอะไรนะ ท่านทั้งหลายเห็นหรือว่าโลกอันนี้ตรงไหนมันเจริญ แม้ตั้งแต่เป็นฟืนเป็นไฟเผาไหม้กันทั่วดินแดนนับแต่ผู้ใหญ่ลงมา ว่ากันไปเฉยๆว่าผู้ใหญ่ผู้น้อยใหญ่เท่าไหร่กองทุกข์ยิ่งมากนะ เอาทำจับปั๊บเห็นหมดเลย ตัวเล็กตัวน้อยตัวอยู่ตามท้องไร่ท้องนานั้นเขาไม่ค่อยมีทุกข์นะติดหนี้ติดสินเขาก็ไม่ค่อยติดนะไอ้ผู้ใหญ่เกี่ยวเข้าไปใหญ่เข้าไปเท่าไหร่นี่โอ้ยพลุงพลังกองทุกข์นี่เต็มบ้านเต็มเมือง พวกเรื่องสายของหนี้ของสินติดหนี้กันนี่ เหมือนตาข่ายนะ มันติดหนี้ติดสินพลุงพลังตั้งแต่ส่วนย่อยถึงส่วนใหญ่ตั้งแต่ผู้น้อยถึงผู้ใหญ่ บ้านนี้กับบ้านนั้นบ้านนั้นกับบ้านนั้นเมืองนั้นกับเมืองนี้ประเทศนั้นกับประเทศนี้มันสายโลโยอย่างไม่แต่หนี้แต่สินเต็มบ้านเมืองหนี้สินคืออะไรไม่ใช่กองทุกข์ หนี้สินเป็นสวรรค์นิพพานได้ที่ไหน เนี่ยโลกมันดีดมันดิ้นหาทางออกไม่ได้มันก็มัดเข้าตัวเองเข้าไปเรื่อยๆเตะไปกู้หนี้ยืมสินเข้ามานึกว่าจะเปลื้องหนี้มันไม่กลับไม่เปลื้องมันเพิ่มหนี้เข้าไปอีกเพิ่มเข้าไปเพิ่มไปต่างคนจึงต่างดีต่างรีบแล้วก็เครื่องประดับ ตกแต่งให้สวยงามหน้าร้านมาเอามาประดับนั้นนี่ได้มาจากการติดหนี้ที่สินเขาแล้วก็มาประดับประดาบ้านเรือนตึกนั่นเขามีอันนั้นเขามีอันนั้นบ้านเขามีอันนั้นใครอะไรเขามีจะมูดจะพูดสะทองส่องเข้าไปมันเห็นหมดจะว่าไง แล้วอะไรมีเนี่ยมันหลอกกันอย่างเนี้ยแล้วมันจะดิ้นกันอย่างนี้ตลอดไปนะ ถ้าไม่ทำส่องใจต่างข้าต่างคนต่างส่องใจแล้วสิ่งเหล่านี้เป็นเครื่องเยียวยารักษาธาตุขันธ์เราพอเป็นไปอยู่พอเป็นไปอยู่แล้วเวลานี้ไม่ได้อดอยากขาดแคลนเฉพาะอย่างยิ่งเมืองไทยเราไม่ได้เห็นอดอะไรนะมันอดที่ความดีดความดิ้นความแสงหน้าแสงหลัง ชิงดีชิงเด่นนี่ต่างหากนะมันสร้างกองทุกข์ให้ โลกเฉพาะอย่างยิ่งเมืองไทยเราเป็นบ้ากันอยู่เวลานี้ ให้พากันฟังเสียงอาจารย์ธรรมให้อยู่กันอย่าง พอเพียงเนี่ยที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านรับสั่งนี่แหมแม่นยำมากทีเดียวนะแค่ให้พอเพียงทุกสิ่งทุกอย่างมา อาศัยซึ่งกันและกันพอเพียงแล้วเป็นสุขเป็นสุขนะถ้าเลยนี่แล้วหาความสุขไม่ได้นะ มีแต่จะทำให้ดีดให้ดิ้นทั้งนั้นล่ะให้แบบกันจำมันนะแล้วก็ให้มองดูหัวใจบ้างนะ เลิศเลอที่สุดไม่มีอะไรเกินหัวใจนะ เวลานี้กำลังถูกมูดถูกคูถคือความกิเลสทั้งหลายนี่มันบีบบังคับมันกลบไว้หมดให้เห็นแต่กระแสของมันแสดงออกเป็นความดิ้นรนกระวนกระวายไปตลอดเวลาและทุกแห่งหนตำบลหมู่บ้านนะ ธรรมไม่ได้แสดงถ้าธรรมมีความสงบร่มเย็นปรากฏขึ้นในใจบ้างตัวเจ้าของจะเริ่มรู้ตัวนะ จะเริ่มรู้ตัวและเกี่ยวข้องกับตัวเองก็จะค่อยเริ่มก็รู้กันไปทีนี้ต่างคนต่างปฏิบัติต่างคนต่างสนใจมีจิตสงบ พอสมควรก่อนต่างคนก็ต่างจะรู้แสงสว่างแห่งธรรมความพอดีพอดีแห่งธรรมกระจายถึงกันแล้วบ้านเมืองจะสงบ ถ้ามีแต่แสงฟืนแสงไฟด้วยความโลภความโกรธความเดือดของนี้นี้ตายกี่กับกี่กันก็จะตายกองกันอยู่ด้วยไฟเผาหัวมันนั่นแหละเข้าใจไหมล่ะเอาละพอ พูด ไอเราผู้จะตายเป็นเราตีคนนั้นตีคนนี้แล้วเวลามาเจ็บมือเจ้าของผู้ตีเขาเฉย เอาละพอ